นี่คือหลวงปู่ศุขนะครับหลวงปู่ศุขวัดปากคลองมะขามเฒ่า ครับเนี่ยครับก็เป็นลักษณะอย่างเงี้ยครับ โอ้แบบเป็นกระไหลทองนะครับกระไหลทองสวยงาม เหรียญนี้ผมก็มีอยู่หลายเหรียญนะครับ แต่ผมก็เชื่อว่าเหรียญหลายๆเหรียญเนี่ย ก็คงจะ มีหลายบล็อกอย่างหลวงปู่ ศุขวัดปากคลองมะขามเฒ่านี่ผมเชื่อว่ามีหลายบล็อกนะครับ ให้ครูบาอาจารย์ได้ดูกันนี่กระไหลทองนะครับดูค่อนข้างออกจะพระศึกก็ไม่ค่อยมากเท่าไหร่ก็เลยทำให้แบบดูสวยงามอยู่พอสมควรนะครับผมว่า ครับดูตัวหนังสือนะครับยังพิมพ์แบบก่อนไปผมก็ไม่ใช่ว่าไม่ใช่บล็อกนี้นะครับผมว่าไม่ใช่ ตรงนี้มันก็มีเส้นขนแมวนะครับวิ่งผ่าน ให้ครูบาอาจารย์ได้ดูกันนะครับ ตรงวัดนี้เรียกว่ารอยขีดน่าจะเป็นรอยขีดมากกว่าครับครูบา แต่จะดูตรงเส้นแตกตรงคำว่าปากคลองตัวคอควายครับเห็นไหมครับครูบาอาจารย์ครับ มีเส้นแตกอยู่นะครับเนี่ย สอ คอควายนี่เหมือนกับเป็นสอสลาเลย <laughs> มีเส้นแตกอยู่ตรงนี้ <laughs> ครับมาถ่ายทำให้ดูนี่คือแบบกระไหลทองนะครับ กระไหลทองดูค่อนข้างจะสวยงามอยู่พอสมควรเหรียญนี้ก็ไม่ค่อยสึกเท่าไหร่ ครับนี่คือหน้าตาของหลวงพ่อก็เป็นลักษณะอย่างเงี้ย นะครับหน้าตาหลวงพ่อก็เป็นลักษณะอย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นหลวงปู่ศุขนี่ผมก็ถ่ายทำไปทั้งมีทั้งหน้าแก่ทั้งนั้นนี่ก็ผมก็จัดว่าเป็นหน้าแก่หรือจะว่าเป็นหน้ากลางก็แล้วแต่ ผมก็ถ่ายทำให้ได้ดูกันเพราะว่าท่านเป็นพระที่แบบมีเหรียญมีอะไรหลายๆวัดนะครับออกหลายๆวัด ไม่ว่าจะเป็นเหรียญประภามณฑลหรือว่าเหรียญพระพุทธอย่างที่เราเรียกกันนี่คือหลวงปู่ศุขวัดปากคลองมะขามเฒ่า ครับถ่ายทำถ่ายทอดให้ครูบาอาจารย์ได้ดูกัน ได้ศึกษากัน เป็นเหรียญห่วงเชื่อมนะครับเอ้ยหูเชื่อมไม่ใช่ห่วงเชื่อมครับ แล้วก็มีเหรียญที่แบบ เป็นเหรียญแบบหูสำเร็จผมก็เคยถ่ายไปให้ดูเหมือนกันนะครับเพราะว่าผมมีค่อนข้างออกจะเยอะแต่เป็นเหรียญแท้ครับเป็นเหรียญแท้ เพราะว่าผมก็เชื่อตาของผมผมจะ ไม่ใช่เซียนใหญ่เซียนโตเป็นเซียนข้างถนนคนหนึ่งแต่ผมก็เชื่อในตาของผมว่าผม ก็ดูพระเป็นนะครับผมว่าผมก็ดูพระเป็นผมเก็บสะสมมาขนาดนี้ แต่ผมก็เคยคิดสมัยก่อนนะตั้งแต่สมัยที่แบบ ยังแบบ เป็นเซียนข้างถนนมาผมก็เชื่อว่าอย่างเซียนใหญ่ๆเขาคงเก็บไว้มหาศาลแต่ผมมา ถึงยุคนี้ ก็ไม่เห็นมีใครเอามาโอ้มาอวด อย่างผมนะครับอย่างผมนี่ผมก็ถึงพยายามถ่ายทอดถ่ายทำให้ได้ดูเอามาโอ้มาอวดให้ท่านได้ศึกษากัน ครับ เพราะว่าเราถือว่าเป็นวิทยาทานนะครับเราลงในสื่อสาธารณะนี่เราจะให้ความรู้ ที่เราแบบมีอะไรเราก็จะให้ความรู้แก่เพื่อนๆที่แบบอยู่ในวงการพระด้วยกันเราไม่ได้หึงไม่ได้หวง ไม่ได้แบบ ปิดบังเพราะฉะนั้นถ้าท่านผู้ใดที่ว่าเซียนใหญ่เซียนเล็กเซียนน้อยอะไรก็เอามาเถอะครับ มีอะไรก็ลองมาโอ้มาอวดกันมาอะไรกัน เพราะฉะนั้นเพื่อจะให้ความรู้แก่เพื่อนแก่ลูกๆหลานๆและพ่อแม่ครูบาอาจารย์ที่ท่านแบบ อยากจะรู้อยากจะชมกันให้ได้ดูได้ชมกัน ครับ ผมอ้อนวอนนะครับอยากจะให้พวกคนที่มีเอามาอวดบ้างนะครับไม่ต้องไปหึงไปหวงหรือว่า ไปไปมามาผมว่าอาจจะไม่มีก็ได้ <laughs> แค่แบบ <coughs> พูดคุยโม้ไปก็บางทีก็เห็นไม่เอาของแท้มาโชว์มักจะเอารูปภาพเก่าๆ รูปภาพเก่าๆบางองค์นี่ผมก็ว่าเป็นพระที่แบบ ไม่ได้นะครับในสายตาผมเซียนข้างถนนคนนี้ เพราะถือว่าเป็นคนมีประสบการณ์คนหนึ่งเหมือนกัน ในการอยู่ในวงการพระครับ ผมก็เลยมาเปิดศูนย์พระเครื่อง ARL เลยครับ เพื่อที่จะให้ท่านได้ศึกษา เข้ามา ดูใน YouTube ได้ โดยที่แบบว่าเป็นศูนย์เป็นของตัวเองแต่ก่อนก็สเปะสปะอยู่ข้างถนน ตามศูนย์การค้าตามห้างก็เข้าบ้าง เข้าไป เพื่อที่จะได้แบบ ได้เจอ ของที่มี ราคามีค่าผ่านเข้ามา ได้ เช่าได้บูชากันครับ นี่คือศูนย์พระเครื่อง ARL ครับ จากผมสุรัตนะหรือสุภาพคำทองจักร ครับก็ต้องขอขอบคุณมากเลยครับครูบาอาจารย์ครับชอบอย่างไรอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้ผมด้วยนะครับ ครับนี่คือหลวงปู่ศุขวัดปากคลองมะขามเฒ่าครับ ขอบคุณมากครับครับสวัสดีครับครับสวัสดีครับ